สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะกับคุณครูพิมพ์ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เจอกันค่ะเป็นคลิปที่ 62 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาบอกแนวข้อสอบของเรานะคะ เรื่องที่จะออกนะคะจะมีทั้งหมด 4 เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือการคูณจำนวนคละนะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนค่ะ เรื่องที่ 3 นะคะ การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับค่ะ เรื่องที่ 4 ก็คือ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนค่ะ ตรงนี้ก็คือเศษส่วนทั้งหมดเลยนะคะ ข้อสอบของคุณครูนะคะก็คือข้อสอบอัตนัยก็คือการเขียนทั้งหมดเลยค่ะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ 30 คะแนน เฉลี่ยได้ค่ะก็คือข้อละ 5 คะแนนนะคะ ตัวอย่างข้อสอบของคุณครูนะคะ เอามาจากในหนังสือทั้งหมดเลยค่ะ ก็หน้าที่ 30 หน้าที่ 32 หน้าที่ 39 หน้าที่ 41 แล้วก็ 43 นะคะ บางหน้านะคะอาจจะมาสัก 1-2 ข้อ ก็พิจารณาดูเอานะคะ อีกอย่างนะคะ งานที่คุณครูให้เราทำใช่ไหมคะ จะมีในสมุดด้วยแล้วก็ในแบบฝึกหัดด้วยใช่ไหมคะ ให้เราทำให้เรียบร้อยนะคะ ใครยังไม่ทำหน้าไหนหนูก็ต้องกลับไปทำนะคะทำให้เสร็จให้เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าทุกหน้าคุณครูจะเป็นคะแนนนะคะ นับคะแนนค่ะ ใครทำไม่เสร็จอาจจะไม่ได้คะแนนเต็มนะคะ คุณครูไม่มีอะไรมากค่ะ นอกจากคำว่าโชคดีนะคะในการสอบ ตั้งใจทำข้อสอบค่ะ พิจารณาดูดีๆนะคะ เช็คคำตอบทำข้อสอบให้เรียบร้อยค่ะ ขีดปากกาแดงด้วยนะคะ อันไหนที่มีให้ขีดเส้นหนูก็ต้องขีดด้วยปากกาแดงทำงานให้เป็นระเบียบนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ